ค่ะ สวัสดีวันหวยออกอ้าวหนูเรียกหาจนพี่ทัศน์สวัสดีจ้า
อะไรกับมือเรา
อ๋อ ไปดูนา
มันแบบจับ
ไปดูนาไปดูข้าว ค่ะ พอดีเจอพี่ทั้งนาเมื่อกี้บอกว่าไปดูข้าวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ข้าวออกรวงแล้วก็
เอ
ไก่มันไปทำงาน
ค่ะ ไปจิกเลยวะ
ครับ วันที่เท่าไหร่วันที่1
ค่ะ งวดวันที่1งวดเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างพี่ทัศน์ <laughs> ก็เข้าอยู่นะ
<laughs> ครับ
เข้าอยู่96อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะ
ให้ดูนิดนึงก่อนค่ะ บอกว่าให้จับคู่เอา แล้วก็ชี้ลูกศรนี่ ประมาณนี้
พอดีผมไม่ขึ้นลงตรงนี้เนาะ
ค่ะ
หลวงปู่ให้ผมไปเกี่ยวหญ้าพอดีหลวงปู่ไม่สบายโดยช่วงนั้น
จ้ะ
อยากฉันข้าวต้ม แล้วทีนี้ หลวงปู่ให้ดึงเชือก
ค่ะ
แล้วเลข6 2ตัวมากับเชือก
จ้ะ
แล้วก็12อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
แต่ทำไมหลวงปู่ถึงให้ดึงมากองไว้ในว่าวถ้าเราตีเป็นเนาะมันก็ เข้า3ตัวนะถ้าตีเป็น
จ้ะ
ครับ
969
66มาแล้ว แล้วหลวงปู่ให้มากองไว้กับว่าวผมก็เน้นแต่ตัวนี้แหละผมชี้
ค่ะ ใช่
ในคลิปผมเน้นในตัวนี้แหละ 261
ค่ะถ้าคนเล่นเป็นนี่จะได้3ตัวนั่นน่ะ
ครับได้3ตัวก็คือไป
6 กับ9 ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
696
พอดีมันออก96ก็ถ้ากลับหัวก็ได้แต่ผมเน้นตัวนี้ก็คือ เข้ากับเข้า6061
ค่ะ
ครับ
แต่ยังไงมันก็ถูกแหละพี่ทัศน์ <laughs> จับคู่เอามันถูกอยู่แล้ว
<laughs> ครับก็มีคนถูกอยู่ครับ
ค่ะ เอามาตามต่องวดวันที่1
ตามต่อวันที่1
ฝันได้ยังเนาะค่ะ
ฝันนิดเดียว
นิดเดียว
พอเหนื่อยไม่ได้นอน
อ๋อ หนูก็
พัฒนาทำความสะอาดก็คือมันปวดเนื้อปวดตัวก็ ยังไงก็ต้องทำ
หนูเพิ่งจะสั่งไข้เนี่ย ไม่ได้ลงคลิปให้
ครับ
FC ดูเลย เป็นไข้ คือหวยออกวันที่16เนาะพี่ทัศน์
ครับ
หนูถูกหวย96อยู่ ทีนี้ พอถูกหวยปุ๊บไม่เคยถูกหวยแล้วป่วยเลย เป็นไข้
ดีใจครับ
เป็นไข้เลยโห ลุกไม่ขึ้นเลย <laughs> วันนี้เพิ่งลุกได้วันนี้ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ FC ดูนะคะ ไม่เคยซื้อหวยมา2ปีแล้ว แต่นึกยังไงไม่รู้ เพราะว่าเลขมันขึ้นหัวเข่าอ่ะพี่ทัศน์
ครับ
ค่ะ ก็เลยมันตรงกับบ้านเลขที่แล้วก็ตรงของพี่ทัศน์ด้วย ก็เลยได้อยู่
ก็เลยได้ 10 บาท
จ้ะ ไม่ซื้อเยอะ ไม่เล่นเยอะ <laughs> ฝันว่ายังไงคะพี่ทัศน์
พอดีเอาตรงนี้เลยเนาะ
จากตรงนี้เลยค่ะ
เมื่อคืนต่องวดแล้วแต่พอดี มัน บางทีเนาะมัน ฝันเหนื่อยบ้างอะไรบ้างจำไม่ค่อยได้
ค่ะ
หลวงปู่ให้ขับรถไป ขี่มอไซค์ไม่เอาหลวงปู่ดีกว่าขี่มอไซค์ คันนั้นแหละ
อืม
วิบาก
จ้ะ
แล้วก็ บอก ก็คนแก่นั่นแหละ ก็คือทั้งพ่อทางนี้แล้วก็พ่อบังเกิดเกล้าผมเอง
อืม
เห็นทั้งหมดเลยทั้งพ่อตาทั้งพ่อตัวเอง แต่ผมจำอายุที่พ่อเสียชีวิตไม่ได้ ไม่รู้70หรือ60โอ้ย70หรือ80อันนี้ผมจำไม่ได้ ก็เลยไม่เอาแต่พอทางนี้ 76ครับผมก็เลยไม่ได้เขียน
ค่ะ
เอาเฉพาะที่ คุณพ่อแล้วก็มี พระ เห็นหลวงตาเปาด้วย
อืม
สองรูปแต่พระองค์นั้นผมขอไม่บอกเนาะเพราะบางทีอาจจะแต่หลวงปู่อีกก็คือเห็นมากับหลวงตาเปา
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าให้ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปขายลอตเตอรี่ ครับ
อ๋อ
ขายลอตเตอรี่3 ใบ ให้ขาย200ผมว่าโอ้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหน3 ใบขาย200ผมก็จับลอตเตอรี่แต่มันมองไม่เห็นตัวเลขลอตเตอรี่ที่ผมฝันคือมองยังไงก็มองไม่เห็นในความฝัน
อืม
แล้วก็หลวงตาบอกว่า ออยตลกออยไปเทียนก็คือไปที่บ้านหลังหนึ่ง แต่ เลขที่นี้ ผม ไม่ได้ไปดูแต่ผมเอาในความฝันเลขที่ที่เขาบอกมา
ค่ะ
ครับ ออกไปขายปุ๊บคนก็ซื้อเยอะแต่ผมดูลอตเตอรี่ดูแบบนี้ก็เห็นกระดาษสีขาว
อืมไม่มีตัวเลขเลย
ไม่เห็นตัวเลขครับไม่มีตัวเลขเลยแต่เขาซื้อไป3 ใบ
อืม
ใบละ200ผมก็เลยเอาตัวนั้นมา
ค่ะ เป็นตัวไหนน่ะพี่ทัศน์
ครับก็เอาทะเบียนรถอันดับแรกก็คือทะเบียนรถ
อืมทะเบียนรถของพี่ทัศน์ที่ขับไปขายลอตเตอรี่
ครับวิบาก ครับก็ไปขายลอตเตอรี่
ก็คือ9มาอีกแล้ว9นะคะ948
แล้วก็
9 ยังไม่ทิ้งไปไหนนะคะ FC
ขายลอตเตอรี่ผมจะเขียนแบบนี้3 ใบเนาะปกติผมจะเขียนตรงนี้แต่ผมไม่เขียน
จ้ะ ค่ะ
ผมจะเขียนตรงนี้มา ขึ้นลง
อืม
3 ใบ200
อา
0ผมไม่เขียน
เอา23เลย
ครับ
32
32แบบนี้อันนี้มอไซค์
ทำไมไม่เอา0 ด้วยอ่ะพี่ทัศน์
อันนี้ไม่เขียนครับ
ไม่เขียน
พอศูนย์มา3 งวดแล้ว
0มา3งวดแล้ว
ครับ20 3 งวดแล้วอันนี้ปล่อยเลยถ้าเขาอยากออกก็ออกไป
ถ้าพี่ทัศน์ไม่เขียนเดี๋ยวหนูลงให้กันแล้วกัน
ครับ
เนาะอันนี้ฟังแอดมินเด้อ FC แอดมินให้320เลยแต่พี่ทัศน์ไม่เขียนนะคะ
ครับ ครับ ผมไม่เขียนเพราะ 20มาหลายงวดแล้ว
ถ้าพี่ทัศน์ไม่เขียนลงส่วนมากมันจะออกอ่ะ
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดปุ๊บ นั่งรถไถไปต่ออีก
อืม
ก็คือเลขรถไถก็95 95แรงม้าแล้วก็ 20
20อีก
ครับ
นั่นเห็นไหม
แต่ผมไม่เขียน
ลงท้ายด้วย 20อีก
ผมไม่เขียน
พี่ทัศน์ไม่เขียนเดี๋ยวหนูเขียน
ผมเขียนแค่นี้
หนูให้ FC 320แล้วกันนะคะ FC เพราะว่าสังเกตดูถ้าพี่ทัศน์ไม่เขียนตัวไหนมันจะออกตัวนั้นน่ะ
ครับ
FC สังเกตดูดีๆนะคะ
ก็เหมือนแบบนี้เนาะหลวงปู่ให้ผม ปกติผมจะเขียน661แล้วก็662
ปริศนาของหลวงปู่นะพี่ทัศน์ถ้าใครตีได้ก็จะได้
ครับปริศนาหลวงปู่ ครับถ้าตีได้ก็ 3ตัวครับแล้วผมก็ชอบตัวนี้ผมก็ชี้ขึ้นก็คือไม่ต้องกลับ 61ครับ
มันมาทุกตัว ค่ะ นั่นแหละ
ก็ทุกช่องที่มาวันนั้นเนาะบ่าวศักดิ์คุมทรัพย์ผมก็ชี้ไปแบบนี้
ค่ะ
ทำไมไม่ชี้แบบนี้
ก็มันแล้วแต่ <laughs> ถ้า FC จับคู่เอาก็ได้นะคะก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ
ครับ ครับ ก็66ปกติก็คุยกันตลอด66 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะเราสลับก็คือ96ก็ถ้าออก66ผมลุ้นอยู่คนเดียวเนาะพอดีพี่คุมทรัพย์มาวันนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็กลับคืนมีธุระไปสี่ขอ
อืม
ผมบอกว่า6ยังไงก็ต้องมี6ล่าง6 6ป6มา61ผมก็เกาหัว6 ไปไหนก็เลยชี้แบบนี้
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเข้าเนาะ
แล้วงวดนี้อะงวดนี้พี่ทัศน์ถือว่าเข้าก็เข้าเลยนะเต็มๆเลยนะ
ครับ ก็ถือว่าเข้าก็ดูอีกที
ค่ะน่ะ
ครับเผื่อ
ทะแยงเอาเนาะแนวตั้งแนวนอนน่ะ
บางที ครับ FC เขาบอกว่าเลขเข้าแล้วก็เอามาโชว์อันนี้ผมไม่เคยโชว์แบบนั้นถ้าผิดก็คือผิด
ลงตั้งแต่ หัวยังไม่ออก FC เลขยังไม่ออก
ครับ แล้วพอดีโค้งสุดท้ายเนาะผมก็ เอาหลวงปู่อยากฉันจุด357แต่หาไม่ได้มันถึงไม่ออก
ใช่
ครับหาเซเว่นก็ไม่ได้หาโลตัสที่สังขะก็ไม่มี ผมก็เลย
อันนี้คือปริศนาเนาะ
ครับ
ปริศนาปู่
ก็เลยไม่ได้นี้แต่บางทีนี่ จุด357ผมก็กลัวเหมือนกัน
ต่องวด
งวดนี้
อ๋อต่องวดใช่ไหมคะ
ครับ ครับแต่ผมไม่เขียนเยอะ
ค่ะเอาประมาณนี้เนาะ
ผมจะเขียนแบบนี้ครับ ถ้าขึ้น แบบนี้
ถ้าขึ้นเป็นแบบนี้เลย
ครับ
อันนี้948เนาะต่องวด
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนะคะ
ครับแล้วก็ลอตเตอรี่3ใบ200
ค่ะ ตีให้320เด้อ FC นะคะ
แต่ 00เนี่ยผมก็กลัวนะ00เพราะเคยออก 00 วันเสาร์มันเคยออก 00ครับ
ใช่มันเคยออก 00 อยู่ ค่ะ เลขที่ขี้เหร่ขี้เหร่แล้วชอบออก
ครับ
อะเนาะ
หลวงปู่ให้ผมขับมอไซค์ ก็คือหลวงตาเปาแล้วก็ฝันเห็นพ่อตาพ่อตัวเอง ก็พ่อก็ เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี50
อืม
ครับโอ้52 52ปี 52
ค่ะ
52เลยผมจำอายุไม่แน่นอนครับ
ค่ะก็คือฝันแบบสั้นๆจับใจความได้ง่ายเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับ
ไม่ยาวนะคะ FC
ครับแล้วก็เห็นหลวงตาเปาปกติเห็นหลวงตาเปาจะออก51
ค่ะ
ครับแต่เนี่ย คือไม่ได้เห็นในตัวเลข
ภายในนี้ให้ FC จับคู่เอากันแล้วกันเนาะ
ครับก็ค่อยเอา
ค่อยเอาแนวตั้งแนวนอนได้หมด
ครับ ถ้าสามตัวถ้าสามตัวที่ผมอันนี้ก็คือบางทีอาจจะ932
ค่ะใช่เนาะเพราะว่าปู่ก็เป็น9อยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ความฝันต่องวดของพี่ทัศน์นะคะตามให้ FC นะคะ
มีผิดมีถูก
ค่ะ
ครับพอดีผมอาจจะจับคู่ไม่ได้อันนี้ก็ IFC จับอีกทีหนึ่งคือฝันเห็นหลวงตาเปาฝันเห็นพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วหลวงตาเปาก็เสียชีวิตไปแล้ว
จ้ะ
แล้วก็พ่อตาก็เสียชีวิตไปแล้วสามชีวิตนี้ เสียชีวิตทั้งสาม
ค่ะ
แต่ก็มีสามมาชุด
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้ที่เสียชีวิตผมไม่ได้เขียนก็คือ00
อืม
ครับผมไม่เขียน
ค่ะ
<laughs> ก็ ฝันงวดนี้ก็ให้ FC ตีอีกทีหนึ่งฝันว่า
ค่ะ
ให้ขับมอเตอร์ไซค์ไปขายลอตเตอรี่3 ใบ200ขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายตามกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
จ้ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็ แอดมินก็หลวงปู่ให้แค่10 บาทงวดนี้ก็ขอ100แต่ผมเล่นไม่ได้ก็ขอให้ FC ได้ดูชมถ้าชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงให้ท่านมีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะ
ครับผม